สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องรวยรวยด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องลูกขาวขุ่นนะครับ เอาใจแนวขาวขุ่นบ้างนะครับ เป็นลูกเท่ากันกับลูกใสนะครับ ซึ่งเป็น ห้าจุดห้า หุนนะ ห้าจุดห้า ห้า ห้า หุนครึ่งนะครับ ภาษาเรียกของไฮโลก็คือ ห้า หุนครึ่ง เท่ากันกับลูกใสนะครับ เท่ากันเลยนะครับ อ่า ก็ไม่มีความแตกต่างนะครับ ลูกขาวขุ่นเนี่ย ก็จะค่อนข้างจะฟังลูกหกง่ายกว่า กว่าลูกใสนะครับ อ่า บางท่านก็นิยมเล่นกันนะครับ ฝั่งภาคอีสานของบ้านเรา <laughs> และก็ภาคเหนือนะครับ เล่นลูกขาวขุ่นนะครับ ลูกแบบนี้นะครับ นี้คุณสมบัติก็คือเป็นลูกตันๆนะครับ ไม่เป็นลูกปิงปองนะครับ ลูกตันนะครับ อ่า วันนี้ก็มากับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องลูกขาวขุ่นนะครับ จะเล่นยังไงนะครับ คอนเซปต์ก็คือเล่นเหมือนเดิมนะครับ หกรัวยาว สามรัวสั้นนะครับ ห้าเวียงเวียงนะครับ แล้วก็เอี่ยวเนี่ยเหมือนจิ้งหรีดนะครับ เสียงเหมือนจิ้งหรีดนะครับ ให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขาวขุ่นกับลูกใสจะแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับ ดูสักสิบเปิดนะครับ ลองมาทายกันดูนะครับ ท่านผู้ชม อ่ะ มาดูครับ เปิดแรกครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างจะออกทึบๆนะครับ น่าจะเป็นหกนะครับ หกสอง หรือหกสามนะครับ ลองมาดูกันครับ ถ้าเล่นก็คือกักหกต่ำนะครับ ไม่น่าจะหลุดนะครับ ท่านผู้ชม อ่า มาดูครับ เห็นไหมครับ หกครับ สี่ห้าหกครับ อันนี้เป็นลูกธรรมดานะครับ ลูกทั่วไปนะครับ ผมบอกแล้วว่าเป็นลูกทั่วไปนะครับ อ่ะ เปิดสองครับ ลองทายกับผมดูนะครับ รัวอีกแล้วนะครับ เสียงรัวมาแล้วครับ รัวนี่น่าจะมีหกกับมีสามนะครับ เต็งหกไม่น่าจะหลุดนะ ท่านผู้ชมลองทายกับผมดูนะครับ ผิดไม่เป็นไรนะครับ อ่า เรามาดูกันครับ ผมไม่ลินนะครับ เห็นไหมครับ มีหกกับมีสามนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า เปิดซี่สามนะครับ มาดูกันครับ นี่ รัวๆนะครับรัวอยู่แล้วฮะไม่มีไม่น่าจะมีเอี่ยวนะครับรัวก็หกกับสามนะครับ หกกับสามนะครับหกรัวยาวสามรัวสั้นนะครับ กักหกสามไม่น่าหลุดนะครับหรือเล่นกว้างๆก็หกต่ำนะครับ
เล่นอ่ะ
เห็นไหมครับ
เอาพา
สามสองสี่นะครับ
มันไม่มีปูนให้เลย โอ้โห
อ่ะดูครับเปิดต่อไปครับ อย่างนี้นะครับผมชอบทางด้านต่ำนะครับ เต็งต่ำกักห้าต่ำนี่ไม่น่าหลุดนะ ลองมาดูกันครับ เสียงมันแหลมเนาะ เห็นไหมครับเต็งต่ำกักห้าต่ำนะครับหกสามเอี่ยวนะครับ เสียงมันแหลมก็จะเป็นเอี่ยวนะครับเวียงเวียงมาอย่างเงี้ยครับ เปิดที่ห้านะครับมาดูครับ ท่านผู้ชมลองทายกับผมไปได้นะ อ่ะเปิดที่ห้าครับลองดู โอ้ ผม ออกแก้วแตกนะครับเหมือนแก้วแตกก็น่าจะเป็นห้านะครับเต็งห้ากักห้าต่ำนะลองมาดูครับ อ่าไม่เป็นไรครับตองสามเลยนะครับ ผิดไม่เป็นไรครับ ให้ความรู้กันนะครับท่านผู้ชม ก็คอนเซปต์ในการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับเต็งให้เยอะนะครับ แล้วก็โต๊ดให้น้อยนะครับท่าน มีสิทธิ์ที่จะชนะแน่นอนนะครับไฮโลออกได้ห้าสิบหกรูปแบบนะครับ ถ้าท่านไปโต๊ดตัวนะครับท่านมีสิทธิ์แพ้นะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับเปิดที่หกครับ น่าจะเป็นสามนะครับสามเอี่ยวนะลองมาดูนะผิดไม่เป็นไรน่าจะเป็นต่ำนะ โอ้ห้าห้าสองเลยครับเสียงแหลมเปี้ยนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะมีความถนัดมากกว่า ทางด้านผมนะ ลูกขาวขุ่นนะครับเอาดูครับ นี่ก็เสียงรัวนะครับรัวอีกแล้วครับ รัวนะครับรัวน่าจะมาแล้วครับหกกับสามนะครับลองดูเนาะ เห็นไหมครับรัวแล้วครับหกกับสามนะครับ เต็งหกกักหกต่ำนะครับไม่หลุดแน่ครับ อ่าเปิดที่แปดครับลองดู ฟังนะครับ มาอีกแล้วครับรัวครับรัว คอนเซ็ปต์ของผมคือถ้ารัวเนี่ยมาแน่นอนนะครับหกหรือสามนะครับ ง่ายๆครับแทงหกแทงสามได้เลยครับ โอ้เห็นไหมฮะแทงหกแทงสามนะครับ ไม่หลุดครับ มาลูกสามลูกเดียวนะ อ่ะเปิดที่เก้านะครับดู นี่ก็ชอบทั้งนั้นห้าห้าเอี่ยวห้าต่ำนะ เวียงเวียงนะครับลองดูครับมีเปล่า ห้าเอี่ยวห้าต่ำนะครับเห็นไหมครับ เต็งต่ำกักห้าต่ำนี่ไม่หลุดแน่นะครับท่านผู้ชม อ่าเอาอีกสักสองเปิดเนาะ แล้วผมจะจบคลิปนี้นะครับ ลองดูครับ เนี่ยครับเสียงแหลมปน ปนขุ่นนิดนึงนะครับ ผมเต็งต่ำกักหกต่ำนะครับลองดูลองดูนะ มันน่าจะเป็น หกสามเอี่ยวนะลองดู โอ้โหมันมีเอี่ยวจริงครับ ห้าห้าเอี่ยวนะฮะเสียงเอี่ยวนะครับตัวนี้เราแพ้แน่ครับ เสียงเอี่ยวนะฮะแล้วมาปนขุ่นๆนะครับ อ่ะอีกเปิดหนึ่งเนาะ โอ้ไม่รัวนะฮะชอบห้า ชอบประมาณถ้าลูกนี้ผมเป็นผู้เล่นผมก็ไม่เล่นนะฮะผ่านนะครับเสียงมันตึ๊บๆยังไงไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นไปได้สองสามสี่หรือสามสี่ห้านะลองดู เห็นไหมครับสองสามสี่หรือสามสี่ห้านะครับ มันตึ๊บๆยังไงไม่รู้นะฮะก็ถ้าเป็นผมผู้เล่นผมก็จะผ่านนะครับ อ่ะเรามาแถมอีกสักเปิดท่านผู้ชม มาดูกันครับ กับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดสาระดีๆให้กับผู้ชมนะครับเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับ มาดูครับ อย่างนี้นะครับ รัวมาแล้วครับรัวมาแล้วครับกักหกต่ำนะครับ หรือเต็งหกนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆครับกักหกต่ำเต็งหกนะครับลองดูมาไหมครับ เห็นไหมครับ หกห้าสามเลยครับมาพะโล้เลยนะ กักหกต่ำเต็งหกครับไม่หลุดครับ เอาง่ายๆนะครับวิธีการเล่นนะครับถ้าเราเป็นผู้เล่นเนี่ยครับเปิดไหนไม่ชอบให้ผ่านนะครับให้ผ่านให้ข้ามตานะครับแต่ถ้าเปิดไหน เข้าทางเรานะครับ บางครั้งคนจับเสียงเวียงเวียงอย่างเงี้ยก็ชอบเอี่ยวนะครับ รัวๆก็เล่นหกเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับหกต่ำเต็งหกนะครับ ไม่น่าจะพลาดนะครับเต็งให้เยอะๆนะครับโต๊ดให้น้อยนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะชนะเจ้าแน่นอนครับฝากกดติดตามช่องรวยๆด้วยไฮโลด้วยนะครับขอบคุณครับ